สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือชาวลัคนาราศีธนูสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ไล่เรียงกันแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเช่นไร เริ่มจากพลังงานความรักของคุณคุณ ชาวราศีธนูในสถานะของคนที่มีคู่กันก่อนนะ ไพ่ใบแรก Page of Pentacles ค่ะ The Tower Ace of Swords Three of Cups และ Ten of Cups คุณน่าจะมีกับสภาวะอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของสภาวะจิตใจ อาจจะเจอกับเรื่องที่ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้นะคะ มีปัญหาในด้านของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ มองจากหน้าไพ่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ หรือทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนที่คุณจะเจอกับปัญหาเรื่องราวแห่งความรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจนะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการให้กู้ยืมเงินหรืออะไรต่างๆนานา มันก็มีเหตุมีผลที่จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกตึงเครียดในด้านนี้เข้าได้นะคะ หลังจากประมาณสักช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลาย แล้วก็จะมีสภาวะที่กลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังในด้านของสภาวะอารมณ์นิดหนึ่ง ว่าเวลาที่คุณพูดคุยกับคนรักคู่ครองนะคะ คุณก็อาจจะมีการฉุนเฉียวง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะใครมาพูดอะไรที่มันไม่ถูกหูนิดนึง ก็เรียกว่าจุดติดง่ายนั่นเองนะคะ มันก็จะเจอกับสภาวะแบบนั้นเข้าได้ เอามาดูสิว่าแล้วพลังงานของคนรักและคู่ครองของคุณเป็นเช่นไรนะคะ Page of Cups ค่ะ The World Six of Cups Ace of Swords และ Ten of Pentacles ถ้าดูจากพลังงานของเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่คุณมีปัญหามันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากคนรักคู่ครอง แต่มันอาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะของสังคมหรือของคนที่คุณเข้าไปติดต่อเกี่ยวพันด้วย ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ แต่ดูจากพลังงานจากหน้าไพ่ของคนรักคู่ครองอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เขาก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีให้กับครอบครัวอยู่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวไปในทิศทางที่มีความเติบโตและมั่นคง ตัวเขาเองจะดูเหมือนไม่ค่อยจริงจังไม่ค่อยซีเรียสนักอะไรประมาณนี้ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เอาจริงเอาจังไม่เบาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ถ้าคุณกุ้มอกกุ้มใจอะไรในแง่ของการเงินคุณสามารถปรึกษาหารือคนรักคู่ครองของคุณได้ เขาก็จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับตัวคุณ หรือช่วยกันแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ มาดูสิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Ace of Wands ค่ะ Knight of Swords Four of Wands Queen of Swords และ Knight of Pentacles ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีการช่วยเหลือมีการช่วยกันต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ร่วมกันจนทำให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ เวลาที่เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คุณลองปรึกษาคนรักคู่ครองของคุณ มันจะมีทางออกที่ดีเข้ามา แนวโน้มความสัมพันธ์ก็อยู่ในทิศทางที่ดี เขาก็จะคอยช่วยเหลือคอย support คุณในทุกเรื่องที่คุณเกิดกับปัญหาและอุปสรรคนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พึ่งพาอาศัยกันได้นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันได้เป็นอย่างดี อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรต่อ เสียสละค่ะ เรื่องฝังใจนะคะ Nightmare ฝังร้าย ฝันร้าย ไม่ยอมรับผิด <laughs> ลงสนาม และสุดท้ายได้เป็นดินน้ำลมไฟนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคุณมีส่วนผิดนะคะ สามารถที่จะยอมรับความผิดซึ่งกันและกัน แล้วให้เขาช่วยแก้ไขปัญหาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันคุณไม่ได้มีส่วนผิดแต่เป็นฝ่ายถูกกระทำคุณก็บอกไปตามตรง เรื่องราวบางอย่างมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพึงพออกพอใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เอานำเรื่องนี้ไปปรึกษาคนรักคู่ครอง เขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ จะเสียสละ ในสิ่งที่ เป็นปัญหาเนี่ยให้มัน เสียสละในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายทำให้ทุกอย่างมันกลับมา complete ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นดูจากหน้าไพ่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอะไรที่ เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ช่วงประมาณสักตั้งแต่ต้นเดือนไปยันถึงกลางเดือนนะคะ ที่มันมีปัญหาวุ่นวายอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นหลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไปสภาวะของความรักความเอาใจใส่นะคะหรือความสุขภายในครอบครัวก็จะคืนกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมขอให้คุณอดทนแล้วก็รอคอยไว้นั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนที่มีคู่เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะสวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีธนูนะคะมาดูว่าพลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นเช่นไรค่ะ Five of Wands ค่ะ Four of Wands Seven of Wands Ace of Pentacles และ Ace of Cups ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะของคุณคุณชาวราศีธนูในสถานะนี้นะ ตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำแล้วก็กล้าต่อรองเพื่อให้เกิดความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในด้านของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยคุณมองว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมีความปลองดองมีความมั่นคงและเข้าอกเข้าใจ นะคะแต่บางครั้งวิธีการสื่อสารที่คุณสื่อสารกับคนรัก คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนักหรือมันเรียกได้ว่า คุณคิดอย่างหนึ่งแต่คุณสื่อสารอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นตัวผลักไสหรือเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่เข้าอกเข้าใจในในในสิ่งที่คุณกำลังจะบอกหรือสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อสารไปทั้งๆที่คุณต้องการความชัดเจนความมั่นคงความอะไรสารพัดนะคะแต่บางทีการแสดงออกของคุณมันดูขัดแย้งและสวนทางกับความรู้สึกภายในใจของคุณนะคะมันก็มีปัญหาที่ทำให้คุณจะต้องเขาเรียกว่าประสานความเข้าใจหรือพยายามใช้คำพูดอะไรที่มันดูแล้วไม่ชวนทะเลาะมากกว่าอยากการประชดประชันนะคะบางทีอยากได้ความรักที่มั่นคงแต่กลับประชดประชันกันเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความเข้าใจมันเกิดขึ้นได้อย่างตรงกันนะคะแต่ขอให้คุณอดทนค่ะนะคะข่าวดีมันก็มีมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกที่มั่นคงมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนรีเทิร์นกลับมาเริ่มต้นกันใหม่หรือคุยกันใหม่ได้อย่างค่อนข้างหวานหวานชื่นยิ่งขึ้นก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะพยายามเขาเรียกว่าขัดเกลาขัดเกลาคำพูดนิดหนึ่งในการที่จะสื่อสารกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย เพื่อที่จะเรียกคะแนนนิยมเรียกความน่ารักความมีเสน่ห์ของคุณกลับคืนมาได้จากคำพูดและจากวิธีการที่คุณสื่อสารนั่นเองอ่ะมาดูซิว่าตัวเขาพลังงานของเขาเป็นเช่นไร Ace of Wands ค่ะ Ace of Swords Knight of Pentacles Ace of Cups และ Four of Wands ตัวเขาเองน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นหรือการทำงานอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เขาอาจจะต้องกังวล เขาก็เลยต้องไปโฟกัสเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะนะคะ พลังงานในด้านของความรักเขาดูนิ่งไปนิดนึง และบางทีก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าที่ควร ในการที่เขาไม่ใส่ใจคุณเท่าที่ควรไม่ได้หมายความว่าเขาเปลี่ยนใจไปจากคุณนะ เขาอาจจะมีปัญหาในแง่ของการงาน หรือมีภาระที่เขาจะต้องรับผิดชอบเยอะ ลึกๆแล้วเขายังอยากได้อยู่ความมั่นคง อยากได้ความเข้าใจที่เขาเรียกว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ แต่ตัวเขาเองอ่ะบางทีก็อาจจะแสดงออกในแนวทางที่ทำให้คุณเข้าใจได้ผิดเพี้ยนก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานของเขามันโชว์มาว่าเขากำลังอึดอัดวุ่นวายใจกับเรื่องของความการงานความก้าวหน้าของเขา และรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยสภาวะของสภาพคล่องในด้านของการเงินนั่นเอง อ่ะมาดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไร Queen of Pentacles King of Cups Page of Wands Knight of Swords และ Five of Swords ค่ะ ดูจากแนวโน้มความสัมพันธ์ถือว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ แต่ถ้าเทียบว่าจะให้ มันมีความชัดเจน หรือมันมีความสัมพันธ์อะไรที่มันขยับปรับเปลี่ยนจากนี้ไหม ยังนะ ยังไม่ขยับปรับเปลี่ยนสักเท่าไหร่ เพียงแค่ว่ามันมีการพูดคุยที่เขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ หลังจากที่แบบว่าได้เปิดเผยความรู้สึกกันได้ปรับความรู้สึกปรับความสัมพันธ์แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่จะได้รีเทิร์นมาเริ่มต้นใหม่ แต่มันก็ยังมีปัญหาอะไรที่มันจะต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต่อไป เพราะว่ามันยังมีบางคนที่ยังไม่บอกเรื่องราวลึกๆในใจ แก่กันและกัน มันยังมีเหมือนแบบว่าเป็นการวางฟอร์มซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังชัดเจนมากมากไม่ได้ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วในใจก็คิดอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต่างจากกันนะคะ แต่บางทีพอคบกันคุยกันพอสนิทกันมากไปปุ๊บเนี่ยมันมองข้าม พอมองข้ามความสนิทสนมมันเข้ามาแทนที่ปุ๊บ มองข้ามความสำคัญต่อกันไป บางทีมันก็เลยทำให้วิธีการพูดวิธีการสื่อสารเนี่ยมันขาด มันขาดอรรถรสนะคะ จนทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันก็จะต้องเหนื่อยนิดนึงนะ เหนื่อยในการพูดคุย เหนื่อยในการทำความเข้าใจในหลายต่อหลายครั้งนะคะ ยังไม่พัฒนาสักเท่าไหร่ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ ยังไม่ได้พัฒนาอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกัน ความมุ่งมั่น ไปด้วยกัน สาวสมัยใหม่ บัลลังก์ ทศกัณฐ์นะคะ เอาละค่ะ ไม่ว่าเขาจะงานยุ่งแค่ไหน ตอนนี้เขาก็ยังมีแค่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ ยังไปไหนไปด้วยกัน ขอให้คุณมุ่งมั่นต่อไปนะคะ บางครั้งการที่ คบกันในสมัยปัจจุบันเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้อง ติดต่อกันทุกๆช่วงเวลาก็เป็นได้ อาจจะต้องให้เวลา แก่กันและกัน เพื่อจะได้มีเนื้อที่ทำให้ความคิดถึงมันได้เดินทางกันมา ถึงกันได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเขาอาจจะยุ่งวุ่นวาย คุณก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังเป็นคนเดียวที่อยู่บนบัลลังก์ในหัวใจเขาอยู่ณขณะนี้ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาแทนที่คุณ เพราะฉะนั้นเงียบไปบ้างนะคะ คุยบ้างก็ถือว่ายังเป็นสถานะที่ ที่ดีกันอยู่ แต่แค่ยังไม่ได้ขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็ขอให้คุณแค่อดทนแล้วก็รอคอยแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ หนทางในอนาคตข้างหน้าก็มีวี่แววที่จะสดใส มีวี่แววที่จะมีความสุขรออยู่นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนคบคนคุย เดี๋ยวไปเจอกับคนโสดกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรค่ะ King of Wands ค่ะ Page of Pentacles Three of Cups Hierophant and Knight of Swords ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ ไม่มีไพ่เสียเลยสักกระใบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีธนูนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและเอาจริงเอาจังในแง่ของการงานนะคะ ในแง่ของการที่จะไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ในพีเรียดนี้สถานการณ์มันโชว์ออกมาว่าคุณอาจจะได้พบปะกับเพื่อนฝูง ได้พบปะกับสังคมนะคะ หรือไปงานปาร์ตี้บ่อยนะคะ ซึ่งในงานนั้นคุณก็อาจจะเป็นดาวเด่นนะคะ เป็นจุดสนใจของคนอื่นๆนะคะแต่ว่าในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ยดูแล้วพลังงานของคุณยังไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของความรัก คุณโฟกัสไปที่ความโดดเด่นในแง่ของการงานและสังคมที่คุณอยู่อาศัยนะคะ คุณอาจจะได้รับการช่วย ช่วยเหลือหรืออาจจะได้รับการ เขาเรียกว่าโฟกัสหรือการมองจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานคุณหรือเป็นอาจจะเป็นลูกค้าหรือเป็นคนที่อยู่รอบๆข้างคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนโสดชาวราศีธนูคุณมีความโดดเด่นกับสังคม มีความโดดเด่นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแง่ของหน้าที่การงานคุณมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะมาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณหรือไม่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Knight อ่า Ace of Pentacles ค่ะ Page of Wands Ace of Cups The Tower และ Six of Wands ดูแล้วจากพลังงานหน้าไพ่ยังไม่มีคนที่น่าสนใจผ่านเข้ามาหาคุณใน period นี้นะอืมนะคะ โดยมากก็จะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อที่จะอ่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คิดทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวพันกับเรื่องของการงานกับคุณซะมากกว่า และบางทีติดต่อ contact แล้วก็หายเงียบไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังในเรื่องของ ความก้าวหน้าอย่างมั่นคงอย่างถาวรในช่วง period นี้ยังไม่ได้นะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้เจอใครที่จะสามารถที่จะสร้างความชัดเจนหรือสร้าง contact อะไรที่มันจะยืนยาวนานให้กับตัวคุณได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคนที่ผ่านมาแล้วผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น มันยังมีความรู้สึกต่อต้านนะคะ คุณจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างเต็มที่หรือไม่ Nine of Pentacles นะคะ Ace of Swords Knight of Cups และ Seven of Wands นะคะ เรียกได้ว่าคุณก็สามารถจัดการ manage ทุกปัญหา แล้วก็จัดการ manage คนที่ผ่านเข้ามานะคะ หาคุณใน period นี้ได้อย่างดีนะคะ แม้ว่าจะบางครั้งมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต่อต้านกันเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ขอให้คุณยึดถือเลยว่าความสุขของคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ มันเป็นสิ่งที่คนอื่นอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิดคนเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือจากคุณอาจจะต้องโน้มเข้ามาหาคุณมากกว่าที่จะให้คุณโน้มเข้าไปหาเขา เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานแห่งการต่อสู้ และเป็นพลังงานที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆคอนแทคที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันกับคุณใน period นี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักดูแล้วยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณจะสามารถจัดการเคลียร์ทุกปัญหา เคลียร์ทุกเรื่องราวกับคนที่มาขอความช่วยเหลือคุณใน period นี้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก ยังไม่ชัดเจน ประสบการณ์ใหม่ๆ นอกสายตา Finish ถึงเส้นชัย และประโยชน์ส่วนรวมนะคะ พลังงานของไพ่ Oracle ก็ยังบ่งชี้ว่านะคะ ปัญหาต่างๆของคุณที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากคนที่ ที่มาจาก ต่างที่ต่างถิ่นหรือมาจากหลากหลายที่นะคะ แต่เขาเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่สร้างให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นกับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะช่วยแก้ไขหรือช่วยที่จะ เคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆของคนที่นำมาให้กับคุณ เพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะ สามารถเคลียร์มันได้อย่างลงตัว มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีชัยชนะรออยู่นะคะ ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้คุณทำเพื่อส่วนรวมนะคะ มีชัยชนะรออยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำมันก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้คุณได้เรียนรู้ เพื่อให้คุณได้รู้จักคนมากขึ้นนะคะ รู้จักในเรื่องของการจัดการกับคนแบบต่างๆ รู้จักบุคลิกลักษณะนิสัยของคนแต่ละประเภทที่เข้าหาคุณนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยนะ ค่อนข้างจะมีความเก่งและมีความแกร่งในการดูคนออกได้อย่างค่อนข้างชัดนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนโสดแม้ว่าความรักจะยังมีไม่มีเข้ามาหรือยังมาไม่ถึง แต่คุณก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ใหม่ๆของการทำความรู้จักกับทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาโฟกัสคุณณขณะนี้ ปัญหาอุปสรรคมีค่ะ แต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ หรือสามารถที่จะคลี่คลายทุกๆอุปสรรคนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนฝูงกับญาติพี่น้อง หรือกับคนที่เข้ามาโฟกัสคุณณขณะนี้เนี่ยมันผ่านพ้นไปด้วยเป็นประสบการณ์ที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความรักยังไม่มาไม่เป็นไรค่ะ อดใจรอต่อไป เมื่อไหร่มีความรักดีๆเข้ามาจันแพทจะมาเคลียร์ให้ฟังก่อนแบบเนี้ยเป็นอันดับแรกเลยนะกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย